วันนี้ต้องมารู้ว่าพี่เสกเนี่ยตอนนี้เขาความยิ่งใหญ่เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วความยิ่งใหญ่ความยิ่งสูงของเราไม่ใช่คือรวยนะคือเขาทำธุรกิจอาหารแบบมีแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแต่สุดท้ายนี่ไม่มีใครล้มได้เจ๋งเบอร์นี้ต้องมาถามว่าทำยังไงเผื่อโนจะรอดบ้างเผื่อคนดูอยากรู้ว่าทำยังไงจะรอดใช่ไหมเดี๋ยวกูไปถามให้อีกอย่างอยากรู้ว่าทำไมขายราคานี้ได้เพราะว่าราคานี้แม่งดูแล้วแม่งไอ้ไม่น่าขายราคานี้ได้ว่ะ โอ้โห
ชอบเป้ชอบมึงต้องแดกมัน
เขาไม่ได้ชิมอย่างนั้นอ่ะ
ต้องกินพร้อมน้ำซุปเนี่ยต้องน้ำซุปตามจริง
อืม อืมกินเนื้อมันมีรสอยู่ที่มันเยอะกว่าเนื้อต้มนานเนื้อแม่งก็มีรสกลิ่นหอมมันยังมีอยู่
ไปเวียดนามไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไป ไปก็ไปไปไปเอา inspiration
ผอมทุกคนนะบางบาง
เออ
ขาวเปียบขาวเนียนกิ๊บ
ทุกคน อ่า หาคุณไม่มีไม่มีเลยโอ้โห
เนียนกิ๊บบอกเลย
พูดเรื่องอะไร มึงก็หาเรื่องจังเลย
หมายถึงบุคลากรในประเทศเขาอ่าเชฟ
เนี่ยก็ทีหลังไม่ต้องให้แม่งมาถ่ายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมึงทำบ้านแตก
เป็นคอนเทนต์ครับต้อยพี่พี่ต้อยพี่ต้อยได้ไปด้วยไหมครับเดือนหนึ่งอะที่เขาไปครับ
นี่ปัญหาหลัก
ไปด้วยเนี่ยครับสุดยอดครับ
เยี่ยตัวเยี่ยจริงแม่มึงโคตร
เนี่ยมันเลย
ปล่อยไม่
เยี่ย
ทำให้กูไปไหนคนเดียวไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้แหละ
ได้
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการล้อเลียนแบบได้น้องๆหนูทั้งหลายควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ดื่มเก๊กฮวยบูดน้อยๆ
ยังไงแม่งก็อยู่ไหน เห็นไหมเห็นไหม เฝอโฮโน รู้ไหมทำไม ไอ้อ้วนไอ้อ้วนลูกเทพนัดกูมาบอกว่ามาหาร้านพิเศษกันดีกว่าอร่อยมาดิอยากมาเจออยู่แล้วส่วนตัวก็อยากเจออยู่แล้วถูกป่ะเรา เอฟ ซี พิเศษตั้งแต่แม่งเจ็ดปีแล้วทำทำยูทูบมาพิเศษมองมาแดดเรา เอฟ ซี ตลอดถูกป่ะไอ้สัตว์ถึงเวลาเนี่ย ไม่มา
นัดกี่โมงนะ
นัดสี่โมง
ตอนนี้
ไม่มา ตัวเอาไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยนัดเขาไม่ได้หมดมันก็ไม่มามึงก็เป็นคนยังไงไอ้เบ้ไอ้สัตว์มึงดูกับเมนูเว้ยก่อนที่กูไปถ่ายกูเป็นเรื่องมาแล้ว มีเมนูอะไรบ้างดูเป็นไงเหี้ยอลังการมากนี่กูดูเมนูนี้กูว่ามันดูเข้าท่านะ
วันนี้จะกินเสือ
ชิ้นเสือเพราะแม่งราคาเขาขายหกร้อยบาทนะห้าเก้าเก้าหกร้อยบาทส่วนตัวบอกเอ้ยหกร้อยแพงแต่กูดูจากไซส์อ่ะสอง slab อ่ะกระดูกสองอันอ่ะมันมีแบบโลงอ่ะที่โกงโลนึงสามร้อยแล้วแพงเหี้ยอะไรวันนี้ต้องมารู้ว่าพี่เสกเนี่ยตอนนี้เขาความยิ่งใหญ่เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วความยิ่งใหญ่ความยิ่งสูงของเราไม่ใช่คือรวยนะคือเขาทำธุรกิจอาหารแบบมีแบบว่าขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแต่สุดท้ายนี่ไม่มีใครล้มได้เจ๋งเบอร์นี้ต้องมาถามว่าทำยังไงเผื่อโนจะรอดบ้างเผื่อคนดูอยากรู้ว่าทำยังไงจะรอดใช่ไหมรอแป๊บเดี๋ยวกูไปถามให้อีกอย่างอยากรู้ว่าทำไมขายราคานี้ได้เพราะว่าราคานี้แม่งดูแล้วแม่งไอ้ไม่น่าขายราคานี้ได้ว่ะไอ้เรื่องนี้คือว่าอยากรู้ว่าความพิเศษของเฝอระหว่างไทยกับเวียดนามแม่งต่างไง let's go นี่คือการพบปะไอดอลผมครั้งแรกนะครับผ่านมาเจ็ดปีเพิ่งได้เจอตัวเป็นนะเจอตอนผอมด้วยนะไม่เจอตอนอ้วนเลยนะพี่
เออ ใช่มาแล้วตัวเฮียมาแล้ว
อันนี้ไม่ได้เฮียพี่เขาบอกว่า
อ๋อตัวตัวเฮียตัวเฮีย
อันนี้ได้เฮียพี่ลบคบไม่ได้ตัวนี้คบไม่ได้เลิกคบ
มานี่มานี่
ตัวตัวเฮียที่เป็นพี่ชายนะพี่ชายคนโต
ไปเลย คนต้นตีนอย่างนี้
ตัวเฮียไง
อ๋อตัวเฮียพี่ชายคนโต
ให้มึงเป็นตัวเฮียแต่สำหรับ
โอ้ผมเด็กเด็กน้อยอยู่ครับ
สำหรับกูเนี่ยมึงอะตัวเฮีย
เฮ้
เออนัดกี่โมง
สี่โมงครับ
แล้วตอนนี้ฮะ
สี่โมงอยู่ดูครับ
สี่โมงบ้านมึงใช่ไหม
สี่โมงไงครับ
ยังสี่ยังมันบอกยังอยู่สี่โมงพี่
เฮียดูอ่ะ
อ๋อยังอยู่ในสี่โมงอยู่
ใช่จะบอกไปอย่างนี้
สี่โมงสี่โมงยี่สิบไม่พอดี
สี่โมง เอาเอาอ้างอ้างอ่ะอ้างอ้างเลย
เอาเลยมึงพูดเลย
อ้างเลยอ้างเลย
มึงพูดมึงพูดดิ
อ้างเลย
เมามาก
เออ
มึงก็เฮี้ยมากด้วยความจริงอ่ะ
อันนี้ก็เรียกสารภาพ
วันนี้มาร้านพิเศษนี่ผมบอกเลยก่อนว่าอยากเลยอยากลองลองมากเป้ชวนมาบอกมาเลยลูกชิ้นนี่ลูกชิ้นเราทำเองหรือทำจากที่ไหนพี่
ทำเองทำเอง
เฝอเนี่ยความอร่อยแบบว่า
เขาทำเองหมดอยู่แล้วไม่เหมือนคุณหรอกคุณไปรับมาแล้วคุณอ้างทำเองอะที่ร้านคุณอะ
ทำไม
ก็ไม่เป็นไรรับมาครับมันก็มันปรุงขายก็ได้ไม่เห็น
ใช่ป่ะ อ่า
ไม่
ไม่
เป็นไรเลย
พี่ผม
แต่เขาแต่เขาพูดอ้างว่าทำเองครับ
ง่าย
ไม่ผมสอนเขาแล้วนะว่า
เด็กอ่าไม่จริง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้วยกันหรือเปล่า
ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ใจว่าชวนมาว่าชวนมาให้ฆ่ากันแท้
โหมีใส่วัวไปกี่ตัวเนี่ยพี่
นี
สองร้อย่โลต่อน้ำซุปหนึ่งหม้อ
มอกี่ห้าร้อยลิตร
ห้าร้อยลิตร
ชิด
แล้วก็ผักอีกร้อยโลเครื่องเทศอีกร้อยโล
ของจริง อันนี้พี่ตั้งใจทำเนี่ยร้านเปิดเนี่ยทำไมพี่มาเปิดที่กรุงเทพผมอยากรู้หน่อย
อ้าวให้เปิดที่ไหนเปิดที่เวียดนามเหรอ
ไม่ใช่
เออ
ทำไมเลือกเฝอผู้ผิดขอโทษทีทำไมเลือกเฝอกูพูดผิดกูบอกว่ากูพูดผิด
บ้านอยู่แถวนี้บ้านอยู่แถวนี้เฮีย เฮ้ยเปิดที่ไหน
แป้งกูขอโทษกูขอโทษแป้งกูขอโทษ
เออ
กูพูดผิดกูขอโทษ
เปิดเวียดนามเปิดเวียดนาม
เฮ้ยเปิดบางนาให้เปิดบางนาเหรอ
แต่เพีย ไม่ถามหน่อยว่า
เฮ้ย
เออ
ไม่บ้านอยู่แถวนี้เอาเอากินก่อนกินก่อนก่อนอันนี้นี่นี่ลวกลวกลวกเนื้อลวกเนื้อก่อน
ทำไมถึงเลือกมาเปิดเฝอ ทำไมถึงเลือกมาเปิดเฝอ
อ๋อมันต้องลวกด้วยห้ม้อดินหม้อหิน
เอ ยขอบคุณครับ
เราเห็นลวกหน่อยลวกหน่อย
นี่
วิธีปรุงเฝอเนี่ยจริงๆอ่ะเฝอเนี่ย
ครับ
คนไทยอาจจะหลายคนยังไม่รู้จัก
ครับ
อืม
หลายคนยังไม่เข้าใจว่าเฝออะไรบาง
เหมือนไฟไหมเฮีย
มันไม่ใช่บางคนยังคิดว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่
อืม
อ๋อครับ
ก็จะต้องไปปรุงพริกปรุงน้ำตาล
อ่า
อืม
อ่าเหมือน
ปรุงน้ำส้มสายชูซึ่งจริงๆเฝอเขาไม่เป็นอย่างนั้น
อ่า ฮะ
อ่า
เฝอเนี่ยมันต้องจบที่น้ำซุปแล้วเวลาจะปรุงเนี่ยใช้ฮอยซินใช้ซอสพริกใช้
อ๋อ
อ่า
มะนาว แล้วก็พริกผัด มันจะมีอีกรสชาติหนึ่ง เพราะว่าเฝอเนี่ยเขาจะเด่นในเรื่องของซุปซุปมันต้องล้ำลึกซุปมันต้องดีก่อน
อืม แต่กินแล้วไม่ต้องปรุงเลยนะ
ก็ก็แล้วแต่คนชอบ
แล้วก็เนื้อดีมากด้วย
เฝอเนี่ยเขาบอกว่าคนเวียดนามเขาบอกว่าเหมือนจิบชา
อ่า
การกินเฝอเนี่ยเหมือนกินชาและดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจกินชามันต้องปรุงไหมล่ะ
ครับ
ไม่ต้องปรุงพี่
ไม่ปรุงแต่ถ้ากาแฟเนี่ยมันยังมันมีใส่ครีมใส่น้ำตาลใส่อะไรไม่เหมือนกัน
อาศัยน้ำตาลบ้าง อ่า
มันหนาผมผมกินเหล้าไงพี่
ไม่เป็นไรกินเหล้าก็ก็กินร้อนๆอย่างนั้นแหละ
ได้
ถ้าจะปรุงก็ปรุงได้ไงมันก็มีให้ปรุงแต่ว่ารสชาติมันจะไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แต่เนื้ออร่อย ตอนนี้อิ่มนะ เอาทีนี้โอเคแล้วแต่ผมว่ากินเดิมๆเนี่ยรสชาติที่ทำมา
อ่า อ่า
perfect อะ
มันลึกล้ำ
มันลึกมันไม่ได้รสลอยๆบางๆ
เอาลองลองนี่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 
อืม เบคอน
นี่นี่กำลังอร่อยเลย
เบคอน beef beef เบคอน
เนื้อกรอบเนื้อน่องลายดีมากน่องลายเบคอน
beef เบคอนอันนี้ก็สั่งทำพิเศษ
นี่มี smoke มาก็ไม่พี่หรือว่า
smoke ครับ
smoke มา
ใช้สามชั้นไป smoke
มันไม่ร้อนไหมร้อนเลยเว้ย
เออต้องกินร้อนไงถากินสะใจต้องกินหม้อหิน
เดี๋ยว้มันไม่ ใช่เพราะว่าที่นี่ผมผม
ถ้า ถ้าจะกินเอามันต้องกินหม้อ
หม้ออะไรนะ
หม้อหือ
หม้อใช่ไหม
อืม
หม้อหม้อ
อืม
ก่อนจะหยุดเขาสุดไม่
มึงอะทำกูเหี้ยไปทีแล้ว
ก่อนจะหยุดเขาสุดมาก่อนแต่ตอนนี้หยุดแล้วไงใช่ไหมครับอ่าหยุดหยุดชัวร์นะ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว ไม่ไปครับ
หยุดอะไรก่อน
อ่าหรือหรือแค่เข้าเกียร์
ไม่ไปไหนไม่ไปไหนทั้งนั้น
N เฉยๆ
กูไม่ไปไหนทั้งนั้น
เข้า N แต่ไม่ได้เข้า P ไง
เฮียมีเวลา
เออ
รสรสมีรสชาติ
smoke
รสชาติ smoke มาเลย
ก็ได้อีกแบบหนึ่ง
อ่า
แต่มันมีกลิ่นเนื้อเยอะมากนะ
ใช่
ดี
ใช่วันนี้มันเป็น smoke ใช้พื้นท้องสามชั้นไป smoke
อืม
นี่แค่เริ่มต้นนี่แค่เริ่มต้นคุณหันดูฝั่งนู้น
แล้วก็ทำเบคอน
เยเท่
นี่คือ the best of the ที่ชอบที่สุด
อันนั้นซี่โครงเสือซี่โครงเสือ ลงนี้
ลองนี่เราลองให้เป้กินเลย
อุ้ยทำไมรอบนี้มาเป็นสามซี่เลยครับ
เดี๋ยวนะ
อ้าวก็แล้วแต่น้ำหนัก
อ๋อเออ
เขาขายแล้วเราขายราคา fix อ๋อน้ำหนัก
ขายตามน้ำหนักฮะ ขายราคา fix เอ้ยไม่ก็นี่มันห้าร้อยกรัมห้าร้อยหกร้อยกรัม
อ๋อคือห้าร้อยกรัมเหมือนเดิม
บางชิ้นเนี่ยมันก็มีสองซี่บางชิ้นมันก็มีสามซี่เข้าใจป่ะ
ให้ทายเท่าไหร่
หกร้อยดูแล้ว
ห้าร้อยเก้าเก้า
ผมต้องบอกว่าขายได้ไง
ขายได้
พี่ขายผมถามจริงพี่ขายยังไง
ไม่อันนี้ต้องขายเพราะว่า
น้องปัง
เราต้องการเอาซี่โครงเสือเนี่ยไปทำน้ำซุป part พวกนี้มันเยอะเราก็เลยต้องขายถูกเพื่อระบาย้ให้เร็ว
อ๋อคือมันซุปอยู่แล วแต่ผมถามพี่พี่ทำได้ที่ผมมากินเลยเพราะว่าคือเราเห็น portion ใหญ่ขนาดนี้ราคาที่ขายหกร้อยบาทอ่ะกับเรารู้แล้วโลเท่าไหร่หรือว่าโลหนึ่งสี่ร้อยมันจะขายยังไงร้านต้อง
หาย หายไปครึ่งหนึ่งยิวหายไปครึ่ง
แต่ร้านต้องมีนี่อีกค่าใช้จ่ายค่าลงทุนแล้วมันจะมันจะดูแลลูกน้องมันจะมันจะขายได้ไงเอาเงี้ย
ก็ขายได้ก็ต้องขายให้ได้เปิดไปแล้วต้องลุย
อืม
เดี๋ยวหน่อยเขายืมเงินพี่เจดีกว่า <laughs> แต่เยอะ
ตังค์เยอะอยู่แล้ว
เฮ้ยสู้เป้ไม่ได้หรอกร้านใหญ่โตมโหฬาร
อยากจะร้านอะไรเฮียไม่มีคนเลย เดินไปนึก
มีเด็กเสิร์ฟเต็มหมดตอนนี้
เดินเข้าไปนึกว่าอีเกีย
เอาแดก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 
มาเลย มาแดกกันดีกว่า
แดกเลยแดกเลยแดกเลย
โชว์รูมโชว์รูมโต๊ะ
เฮ้ยมาดิวะ
ไม่เฮียเฮียต้องเฮียต้องหยิบหยิบกินเลย
นี่นี่นี่ดึงก่อนดิดึงก่อนเลย ดึงดึงดึง
หนึ่ง
เออ
ดึงดึงอ่ะอ้าว
ฮะ
เออดึงไม่เฮียหยิบกินเลยฉีกฉีก
ดึง ดึงเลย อ่าดึงเลยดึงอ้าว
เฮ้ยจริงๆคน
อุ้ยกัดเลย
เอาดิเอาดิ
เอาเลย
นี่กี่วันนี่สองวันได้ไหม
จริงๆกินไปแล้วแต่มาก็อยากกินอีก
นี่สองวันได้ไหม
ต้มสี่สิบแปดชั่วโมง
โอ้โห
ชอบเฟชอบมึงต้องแดกมัน
ไม่ต้องจิ้มเลยพี่
ไม่กินก็ได้เอาเลย
โอ้ย ต้องกินพร้อมน้ำซุปเนี่ยต้องน้ำซุปตามจริง
อืม อืมกินเนื้อมันมีรสอยู่ที่มันเยอะกว่าเนื้อต้มนานเนื้อแม่งมีรสกลิ่นหอมมันยังมีอยู่
เฝอเนี่ย
ดี
ที่เวียดนามเนี่ย
อืม
หลักเลยคือเนื้อ
เนื้ออย่างเดียวนะพี่อืม
เนื้อวัว แล้วก็หลังๆเนี่ยมันมีไก่แต่ว่าที่เวียดนามเขาก็จะมีมีบ้างบางร้านแต่ว่าที่เนี่ยเราก็มีบางคนเขาไม่กินไม่กินเนื้อไง
อืม
ก็ไปกินไก่
เราก็มีไก่มี seafood ให้ เอออีกหน่อยก็จะมีหมูให้แต่ไม่เป็นไม่เป็นเฝอนะเพราะเฝอหมูเนี่ยไม่มีจริงที่เวียดนาม
อืม
เขาไม่กินกัน
ไม่มีเออ
เวียดนามไม่กินหมูเลยครับ
ไม่ใช่ครับเขากินอย่างอื่นเขาจะไม่เอาหมูมาทำเฝอ
งั้นมึงตายไปแล้ว
แล้วก็ก๋วยจั๊บยวนเนี่ยที่เวียดนามไม่มีขายนะ
ถ้าอยากมามานี่ผมว่าโอเคนะ
อันนี้เราเป็นร้านเฝอ
ลูกลูกชิ้นกินยังลูกชิ้นกินยัง
กินแล้วกินทุกอย่างแล้วตอนนี้กูยังไม่หยุดกินเลยนะกูมาเนี่ย
นี่ก็แดกหมด
มึงก็แดกไม่หยุดเหมือนกันอ่ะ
อร่อย
ผมถามพี่เสกเอากันทำไมถึงเลือกมาเปิดเฝอตอนเนี้ย
คือที่แรกจะเปิดอาหารจีน
อ๋อ
พอดีได้ห้องได้พื้นที่ใช่ไหมจะเปิดอาหารจีนเพราะว่าไปส่งไปไปกับเชฟพาเชฟไปเรียนสูตรอาหารจีนที่กวางตุ้งมา
อ่า อ่า อ่า
กลับมาปุ๊บห้างบอกว่าเปิดไม่ได้เพราะว่ามีร้านอาหารจีนอยู่แล้วก็เลยต้องพลิกเลยทีนี้คราวนี้นะมึงไปเวียดนามมันว่าเล่นเลย
นี่
ก็เลย
ไปอยู่เป็นเดือนเลย
จับพัดจับปูมาเลยว่างั้น
ไปเวียดนามไปทำอะไรครับเนี่ย
ก็ไป ไปก็ไปไปเอา inspiration
ผอมทุกคนนะบางบาง
เอ่อ
ขาวเปียบขาวเนียนกิ๊บ
ทุกคน อ่า หาคุณไม่มีไม่มีเลยโอ้โห
เนียนกิ๊บบอกเลย
พูดเรื่องอะไร มึงก็หาเรื่องจังเลย
หมายถึงบุคลากรในประเทศเขาอ่าเชฟ
เนี่ยก็ทีหลังไม่ต้องให้แม่งมาถ่ายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยมึงทำบ้านแตก
เป็นคอนเทนต์ครับต้อยพี่พี่ต้อยพี่ต้อยได้ไปด้วยไหมครับเดือนหนึ่งอะที่เขาไปครับ
นี่ปัญหาหลัก
อ๋อไปด้วยเนี่ยครับสุดยอดครับ
เยี่ยตัวเยี่ยจริงแม่มึง
เนี่ยมันเลย
ปล่อยไม่
โคตรเยี่ย
ทำให้กูไปไหนคนเดียวไม่ได้ก็เพราะอย่างนี้
ได้
พี่ดูผมนี่เห็นไหมมีเลขานั่งหน้าพอผมเดินตามพี่
เออ กูไปไหนมาไหนคนเดียวไม่ได้
ไอดอลวงการ
นี่เพราะมึงนี่แหละเพราะเพื่อนๆกูหลายๆคนแล้วกัน
อืม
ไม่ครับไปด้วยกันก็เออมันก็ดูแลกันไง
เดี๋ยวก็นี่สนุกว่ากู
อ่า
เออ
ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยว่ากูจะถ่ายได้ไหมว่าทำไม
happy
พอ
เออ
ได้พื้นที่มาไปเปิดไปเลือกที่จะไปทำเปิดอย่างเงี้ยก็ไปเวียดนาม
ใช่ไม่คือคือเราไปเวียดนามบ่อยอยู่แล้วก่อนหน้านี้ไปเวียดนามบ่อย
อ่าครับ
อืม
ครับผมเห็นพี่กินไปกินแปลกๆเยอะมากนะ
และชอบ เยอะมากไปเวียดนามเนี่ยของแปลกต้องไปเวียดนาม
เออ
ชอบไปเวียดนามแล้วก็เวลาไปเนี่ยเราก็เห็น culture เขาวัฒนธรรมเขา
อืม
เฝอเนี่ยมันเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกนะเฝอเนี่ยมันดังมากเลยนะเพราะว่าคนเวียดนามเนี่ยสมัยที่เขามีสงครามเนี่ยเขาอพยพไป
อืม อ่า เอาอยู่ฝรั่งเศส
อ่า
ไปอยู่ทั่วโลก
อยู่อเมริกา
เขาก็จะเอาเฝอไป
ที่ที่อเมริกาเนี่ยฮิตมากเลยครับออสเตรเลียอะไรเนี่ย
คิดว่า เนี่ยก็จะเป็นเฝอสไตล์อเมริกานี่แหละ
อืม
อืมครับ
นี่แหละเราจะมีแบบเนี่ยเดี๋ยวดูเนี่ยหน่อยมาอีกแล้ว bone marrow เฝอ bone marrow
โอ้โห
นี่
แม่งปกติแม่ง
หันไปตรงนี้
โบนแมว
ปกติก็ไม่ให้หนักเลยนะดูดอะ
เอาเนี่ยมา
ไปมาคนละแท่งเว้ยดูด
คนละแท่งคนละแท่งเอาเลย
กูก็ต้องต้องละลายก่อนว่ะต้อง
ถามจริง
นี่
คลุกเคล้าก่อนเว้ย
เออนั่นน่ะ
ต้องคนก่อนก่อนมึงจะดูดอะไรสักอย่างมึงต้องค่อยๆแตะๆก่อน
โอ้ยก่อนผมดูผมก็ต้องแตะๆก่อนแหละ
ต้องดมก่อน
ได้ไม่งั้นโอ้โหกลิ่นเข้าไปไม่ไหวนะ
เออดูดเลยดูดไม่ปรุงแล้วปรุงรสชาติแล้วไม่ได้ไม่
เฮ้ยมึงไม่ต้องยกหรอกมึงดูดเลย
อ๋อ
ได้เป็นไขกระดูกล้วนๆไม่ใช่
ยกได้ไหมครับ
ไม่กินได้
ยกเลยครับยกเลยครับ
ยื่นไม่ได้
ไม่เอ้ยไม่มีไม่มีกลิ่น
ไม่มี
ไม่มีกลิ่นไข่
เราปรุงแล้ว
มันเป็นไงอ่ะ
ปกติมันจะเป็นมันอย่างเดียวเป็นมันแล้วก็ทาปากแล้วมันจะมีกลิ่นไข่อยู่ติดเลือดเพราะมี
อ่าใช่ มันจะเลี่ยนไง
เนี่ย
เลือดอยู่ไม่มีเลย
อันนี้เป็นไง
ถ้าไปแล้วไม่ได้กินจริงเพราะมาคนเดียวสั่งสั่งเยอะไม่ไหว
แล้วรอบนี้ไม่ได้ธรรมดานะช่างภาพมาอินเสิร์ตเพิ่ม
เออนี่ก่อน
ก็อร่อยอ่ะเฮ้ยเก็บไปไปห้องเราไว้นะ
เฮียมึงก็เฮียเฮ้ยนี่อร่อยมากจริงว่ะ
เออ
นี่นี่อร่อยมากจริง
เพราะว่าปกติกินโนเรโร่เรากินก็ป้ายขนมปังมันกินกินธรรมดาไม่ได้อันนี้กินได้
มันเลี่ยน มันเลี่ยนมันเลี่ยน
ยอมรับเลย
ของจริงว่ะเพราะไม่เคยมากินเฝอที่แบบแม่งทั้งแบบภาพสวยรสชาติดีหน้าตาบรรยากาศได้หมดนะ
สั่งแต่อันนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้
ฮะ
แยกแยกอ่ะ
ครับ ก็สั่งอย่างนี้เลยครับ
ไม่มีสั่งแยกเป็นท็อปปิ้งไหมครับ
ไม่มีไม่มีอ๋อมึงเอาท็อปปิ้งเลยเหรอ โอ
อ๋อกะว่าถ้วยเดียวแล้วมาห้าคนแล้ว
้
คือมึงจะกินแค่แห้งเดียวมากินร้านเขานะ
สั่งห้าขา
เดี๋ยวข้าวเหนียวมาด้วย
โอ้ฉลาดนี่
นะดีไหม
อืมนี่อร่อยมากพี่ตอนมันต้มก็ต้มเป็นทั้งแห้งแล้วมาหั่นทีหลัง
ไม่ใช่ครับเราเทออกมามาปรุงรสแล้วก็เทลงไป
อ๋อ
ไม่งั้นมันก็จะมีแต่ไข่ใช่ไหมมันจะเลี่ยน
ใช่มันจะขายมันเลี่ยนมากผมก็กินมันเลี่ยนมากผมบอกเอาหลอดดูได้วะ
เราปรุงปรุงเลยปรุงเลยปรุงแล้วก็คลุกเข้าไปมันก็เป็นวิธีการทำอ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ถ้วยนี้เท่าไหร่ครับ
พี่ลงขายพี่เออพี่เด็กขายกี่บาท
ขายเท่าไหร่วะเท่าไหร่หกร้อยกว่าบาท นี่นี่
ผมต้องเอาเล็ก
กินนี่กินนี่ก่อนนี่ดีอันนี้ดี
สุดท้ายก็มาตายน้ำซุปอยู่ดี
ยังไง
ดี ดี งานดี
ซุปเลยนะ
คุณต้องกินน้ำซุป <laughs> มาร้านนี้
กูมีน้ำซุปเดียว
เฮ้ยกระดูกเสือ
กินเสือน้ำซุปก็
นี่กระดูกเสือก็ดี
จบแล้วครับ
อร่อยมากหอย
กระดูกเสือก็มันก็คือส่วนของซี่โครงเสือร้องไห้นั่นแหละแต่พอเรามาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนมันเหมือนกระดูกไอตัวที่เป็นเป็นซี่เนี่ยเขาเรียกซี่โครง
อ่
อืม
อ่าจริงๆมันมีคนถามว่าเฮ้ยถูกเสือจริงเหรอกูจะหาที่ไหน
า
แล้วมันราคานี้มันได้เหรอ
พี่ผม
ไม่ใช่แล้วกูจะหาที่ไหนมันก็ไม่เป็นไรหรอกบางทีเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจ
ไม่ใช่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 ก่อน อีคิดไอ้อะไร
แต่ก็ดีมีมีคนถามก็ยังดี
เออมัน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 เป็นเวียดนามไงใช่ไหมล่ะ
เป็นเป็น topic ไง อืมอ๋อเขาก็
เออเพราะว่าเฮ้ยเวียดนามแม่งของแปลกเหรอวะ
เอาจริงเปล่า
มันจะโดบจะ
เออ
อะไรวะ
โดบเหรอ ไม่แต่ผมชอบที่สุดคือหางวัวพี่
เออ
หางวัวนี่คือสุดยอดเลยนะแล้วตอนนี้ทุกหางวัวนะถ้ามันอยู่ดีมันแพงขนาดนั้นวะ
เดี๋ยวนี้คนกินเนื้อเยอะขึ้น
เหรอพี่แพงมาก
ต้องเรียกต้องเรียกว่าเนื้อมันมีราคามากขึ้น
แต่พี่เขาตุ๋น
สมัยก่อน
เป็น
จนร่อน
คนไม่ค่อยไม่ค่อย
ที่นิยมมากขึ้น
ไม่รู้เหมือนมึงอยากกินนะเลย
ไม่ค่อยกินเนื้อ
ไม่คือตุ๋นร่อนมาก โอ้โห
แต่ร้านนี้อย่างที่บอกว่าผู้ใหญ่จะชอบมาก
ใช่
ใช่เขากินเนี่ยได้แบบ natural จริงๆ
ใช่
ไม่มี เอ็น เอฟ จี ด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องปรุงเยอะไม่ต้องปรุงเยอะ
แล้วก็นุ่มๆนุ่มๆด้วยกินง่าย
ไม่ต้องปรุงเยอะ
กินแล้วสบาย
ครับอย่างนี้ผมบอกว่าร้านนี้แบบประทับใจสูงสุดนะ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยมีไขมันเยอะมากแต่กินแล้วไม่เลี่ยนเลยนี่มันแปลกมากพี่
อ่า
จริงอันนี้อันนี้ยากอันนี้ยากจริง
พี่เพราะว่า ใช่เพราะว่าตั้งแต่ผมกินมาหมดอ่ะ
อืม
อืม
มีมันทุกอันทุกอันมันแต่กินแล้วไม่เลี่ยนเว้ยมันกูต้องจิ้มแล้วโดยโดยสัญชาตญาณมนุษย์นะพี่นะ
ก็เนี่ยข้อแตกต่างระหว่างเฝอกับก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เฝอกับก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม
ถ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนี่ยมันจะลอยเต็มนะ
อืม
เออใช่พี่
แล้วมันต้องปรุง
แต่อันนี้ไม่มีน้ำมันลอยเลย
เออ
นี่ไม่มี
เพราะว่าไม่งั้นเราจะกินไม่ได้มันกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินมันน้ำมันไม่ไม่ได้
ต้องปรุง ต้องปรุงต้องปรุง
เราต้องใครไปก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงไอ้เป้จะก๊อปปี้พี่แล้วมันบอกผม
เอาเลยเลย
ไม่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 ก็ทำไมเออ
ได้เหรอ
ซื้อหุ้นเลยดีกว่า
อะไรนะครับ
ซื้อหุ้นเลย
ซื้อหุ้นเหรอเฮียเฮียขายเท่าไหร่ล่ะ
อ่า ไม่ สู้มึงไม่ได้ไม่เอา
โอ้โห
รวยสู้มึงไม่ได้
โอ้ย
โอ้
ร้านกุ๊กขี้เมาขายดิบขายดี
โหนี่ ลูกกระจุกกระจ้อยเลยเฮียเบี้ยน้อยหายสัง
ร้านกี้เมาเนี่ยเขาขายดีมากนะพี่เด็กเสิร์ฟเต็มร้าน
เออเหรอ
ผมอะร้านผมเหมือนอีเกีย
ลูกค้าล่ะ
ไม่มีเลย
เฮีย
ทำไมอ่ะเหมือนไอ้เหี้ย
ไม่มีก็เหมือนเป็นโชว์รูมเฟอร์นิเจอร์ไงเฮียเข้าไปมีแต่โต๊ะ
ก็
ลูกน้องผมเนี่ยยุ่งจริงไม่ได้นั่งเลย
เอาเหรอ
นอนอย่างเดียวเฮีย นอนยาวๆดูซีรีส์กันมันเลย
เออพูดเล่นไปงั้นแหละ
แล้วผมถามพี่พี่เจหน่อยหลังจากร้านเปิดมีแผนจะเปิดร้านอะไรไหม
พูดเล่นนะพูดเล่นก็ได้
มีหันสับ
อือ
หันจับนี่คือร้านอะไรพี่
เปิดเปิดที่เอ็มสเฟีย
อ่า อาหารจีนอ่ะเหมือนฮ่องกงอ่ะ
อาหารจีน
อ๋อ
ใช้นี่เป็นกวางตุ้งเป็นแคนโทนีส
อันนี้สินี่อยากทำ
อ๋อคล้ายกับฮ่องกงฮ่องกงสิที่เป็น
ฮ่องกงอ่ามันคือ
อ่า
หมูกรอบหมูหัน
จีนภาคใต้ใช่หมูกรอบเป็ดย่างหมูแดง
เป็ดย่าง
อ๋อ
ไก่ซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างนี้มันอร่อยมากนะผมกินฮ่องกงมาเก๊านะ
ก็อีกอีกแนวหนึ่งอีกแนว
เมืองไทยไม่มีใครทำเอ้ามีคนทำเยอะแต่เป็น chain ส่วนมาก
ใช่
ที่จะมาเป็น chain เพราะไม่มีของคนไทยทำ
ของของของพี่จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็น culture แบบนั้นแต่รสชาติเป็นคนไทยก็เหมือนกันถ้าเฝอที่เวียดนามจะไม่ได้เข้มข้นไม่ได้แบบล้ำลึกขนาดนี้นะน้ำซุปเพราะเขาไม่ได้ทุ่มเทกับการทำน้ำซุปแบบเรา
เอ อ ใช่ เพราะว่าผมกินที่เวียดนามผมว่าน้ำเขาใสเชงแต่รสอ่อน
ใส ไม่เออ รสอ่อนรส
อันนี้ body หนา
เนี่ยใช่
คำแรกรู้รสเลย
แน่นแน่นแน่น
เหมือนกิน fine dining ในคำเดียวพอรู้รสทันที
แน่นแน่นแน่น
ร้านนี้บอกเลยว่าทีเด็ด
ชอบอะไรสุดดีกว่า
แต่ผมชอบอ่ะผมชอบหางวัวผมชอบหางวัวที่สุดเพราะว่า
ชอบกินอยู่แล้วด้วย
ไม่พี่ หางวัวที่อื่นมันมีมันเยอะผมกินทุกอย่างได้หมด
อ่าใช่ใช่
เนื้อเนื้อเนื้อเสือเงี้ยผมชอบนะแต่ผมว่ามันถ้าผมมันพอชั่นมันใหญ่ไปผมกินหางวัวผมรู้สึกว่า
ใหญ่ไป
อันนี้เขาไม่ได้ให้กินคนเดียวเขาให้แชร์กัน
เข้าใจพี่แต่พี่ขายราคากินคนเดียวทำไมอ่ะพี่ไม่ขายราคากินแบบสามคนไปเลยอย่างเงี้ยเยอะขนาดนี้
โอ้ย โอ้ยก็นี่ราคากินสามคนได้สบาย
ได้แต่งั้นต้องกิน
อ๋อ
ได้สบาย
สามคน
ปกติก็กินคนเดียวหกเจ็ดร้อยไงใช่ป่ะ
คุณกินคนเดียวเท่าไหร่อ่ะ
ไฮโซอ้าวว่างั้นเถอะอ้าวอะไรนะ
มึงมึงเท่าไหร่ มึงเท่าไหร่มึงคนเดียวอ่ะ
ผมมาคนเดียวอ่ะ
เออ
หกเจ็ดร้อยมันมันถูกจังวะ
แล้วแต่ให้ทิปไปดิเดี๋ยว ไหนจะทิปเด็กไหนจะทิปเชียร์อีกอ่ะ
ที่ไหนวะถูกจังวะ
พอเขาเป็นเจ้าของอาบนวดพี่เขาพูดราคา
ไม่หกเจ็ดร้อยไม่มี
อ๋อ
นี้แหละราคาต้นทุน
จริงไม่พูดอาหารดิคุณไปไหนกันเนี่ยโถคุณ
เออ เออหลังจากนี้ไปพี่เอกมีโปรแกรมเปิดไอ้ร้านนั้นแล้วก็หมดแล้วใช่ไหมพี่แล้วก็จะมีเรื่อยๆยาวเลย
ไม่ มีสิบแบรนด์
สิบแบรนด์
หนึ่งในนั้นก็จะมี
รังนก
seafood ด้วย
พูดดีแล้วพี่ผมขออย่างเดียวพี่พี่ซื้อของผมพี่รวยผมรวยผมว่านะผมว่าแค่นี้พี่ซื้อของผมเถอะ
ไม่ ขายส่งเลยขายส่งเลย
ไอ้ลง
ผมขายของอยู่แล้วพี่อาชีพหลักผมพี่ซื้อของพี่ผมขอแค่นี้พออยากได้อะไรบอกมาน้องไปหาให้
เฮ้ยแต่ของเขา ผมผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าดีจริงฟิตได้แบบแน่นอ่ะแข็งโป๊กทุกอย่าง
เฮ้ยเฮ้ยเอาของเป็นดิของเป็นของเป็นเอาของเป็น
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
มีด้วยเหรอของเบน
มึงไม่เหี้ยจริงแม่จนทุกคนเขาจะไม่เชื่อเราอะ
ตู้ปลาเขาอ่ะเล็กกว่าห้องเย็นเขาเยอะเลยอ่ะเนี่ย
เอาเหรอตู้เย็นใหญ่ฮะ
ฮะ
เออห้องเย็นโอ้โหเดินเล่นได้อ่ะเนี่ยปลาก็ว่ายให้แม่งว่ายเหมือนว่ายโชว์เฉยถึงเวลาอุ้มปลามาไงเงี้ยแข็งโป๊กเลยแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาเนี้ยสะบัดเอา
ของเย็นห้าหมื่นตันพี่ พี่เปิดตีฟูพี่อย่าลืมมาซื้อของผมนะ
อ๋อ
ให้หางมันดิ้น ปลาสดลูก
เนี่ยกูมาถ่ายรายการเขากูไม่ได้คุยกับเขาเลยคุยกับมึงคนเดียวเนี่ยมึงเป็นอย่างนี้ได้ไง
เอาไม่คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ไม่เห็น
กูไม่คุยแล้วกูจบแล้วรายการกูจบแล้ว
ไม่ผมเตือนก่อนไงเดี๋ยวเฮียเผื่อซื้อซัพพลายเออร์ต้องคุยก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไงก็ต้องขอถ่ายใหม่แล้วว่าว่าจะขอพี่เดชถ่ายครัวบานปลายสักร้านนึง
ครัวบานปลายคืออะไร
รายการใหม่ของผมชื่อรายการครัวบานปลายรายการที่จะสื่อสารว่าผู้ประกอบการเรามีความตั้งใจขนาดไหน
อ๋อได้
ใครใครแม่งเราแบบ
เฮ้ยนั่นต้องตามใจต้องร้านตามใจ
คือมันเข้าใจไหมใช่เพราะว่าอย่างเงี้ยเห็นลำโพงไหมทำร้านอ่ะซื้อลำโพงก็ไม่คุ้มหรอกสิบปีก็ไม่ได้คืนหนึ่งปีก็ไม่ได้คืนคนคืนนะคนเต็มก็ไม่คืนถูกไหมก็ซื้อลำโพงไปแล้วมันเป็นแบบว่า passion ของคนไง
ถูกต้อง
ที่เราบานปลายมันไม่ได้บานปลายเพราะกูอยากโชว์มันแต่มันกูอยากทำอ่ะ
รสนิยมแล้วกัน
เออมันต้องถ่ายรายการนี้มึงผมเอามัน
แล้วแล้วแล้วที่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 ตามใจหนักกว่านี้ไหม
หนักกว่าเยอะ
หนักอันนี้ต้องไปตามใจ
เออผมถ่ายตามใจแล้วกันเพราะว่า
<laughs> หนักกว่าเยอะ
ร้านที่ผมถ่ายมาเนี่ยสามสี่ร้านเนี่ยร้อยร้อยหนึ่งขึ้นหมดนี่พิธีกรผมนะ
อ๋อเหรอ
ถ้าไปสายพี่รู้ได้เลยนี่พิธีกรผม
พิธีกรเหรอเนี่ย
ไม่ค่อยได้มาหรอกเนี่ย
คู่กันเลยสองคน
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยว่าง
ไม่ต้องมาโคตรเหี้ย
นอกจากมาไม่ตรงเวลาบางทีก็ไม่มาเลย
ได้ไปวันนี้ไปดีกว่า
โอเค
ขอบคุณพี่เสกมากที่ให้ความ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
รู้
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยววันหลังจะขออนุญาตมาถ่ายใหม่
ได้เลยครับ
แล้วเดี๋ยวเจอกันครับพี่ขอบคุณมากนะครับไงฝากไว้ด้วยเฝอโฮโน
ได้ครับ ได้ครับ
แล้วอยู่ที่ไหนเปิดยังไงไม่ไม่ฝ่ายให้เขาเลยเห
โน
ไม่ต้องเขารู้ทั้งประเทศไอ้เหี้ยใครก็รู้ไม่รู้มาร้าน
รอ โอ้
search มาอยู่คริสตัลพาร์คโซนดี
มือใหม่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 เนี่ยมือใหม่
อยู่ติดกับทองสมิธ ไม่ได้มือใหม่คุณไม่
อ๋อ
พิธีกรมือใหม่
ได้เทรนด์ใหม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะยังไงยังไงจะทำงานร่วมกันหรือยังไงต่อไปจะเลิกวันนี้หรือไง
เทรนด์ใหม่
ไม่ค่อยชอบแบบนี้
ไม่ก็ชอบกันนะ
ไม่ชอบกันพี่ยังไงก็ฝากไว้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้า
ไอ้ตัง
see you เยอะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ